โอเคก็สวัสดีครับ พบกับผมกับมาโนดทองสอดครับท่องผมเองนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมคุกกี้รันนะครับ โอ้โห เกมเหมือนเดิมเพิ่มเติมนะ อ่าวันนี้ผมจะมาสอนเก็บตังค์ครับด่านเก็บตังค์ด่านโจรสลัดนะครับ โอเคครับตานี้ครับ ได้สองหมื่นนะครับตานี้นะครับสองหมื่นนะครับ ดูเวลครับดูเวลเวลน้อยสามสิบหกเองนะครับแต่เวลคนนี้นะครับ ห้าสิบสองนะครับแล้วเราดูโห เก็บตังค์น้อยมากครับ แล้วดูสมบัติอ่าสมบัติผมนะครับนี่ครับดูเลยครับ ดูได้เลยครับก็ค่าใครเหมือนผมนะครับจะได้สองหมื่นมั่งหมื่นเก้ามั่งบางทีก็นะ บางทีก็หมื่นแปดมั่งพลาดมั่งอะไรงี้นะเออก็ธรรมธรรมดานะครับเออ กุญแจก็หายากหน่อยนะครับก็ โอเคครับก็นะเริ่มเกมเลยไหมอ่าไม่ต้องเสียเวลานะครับ โอเค มาวิ่งให้รู้สึกอะไรนะอ่าอ่าไม่ทัน ก็เล่นกระโดดกระโดดก้มๆนะฮะ <laughs> โอเคก็กระตุกจังเลยฮะ ครับผม กระโดดเก็บกล่องครับกล่อง กล่องเงินนะครับมันจะกล่องมา <laughs> โอเค ตอนนี้สามหมื่นแล้วครับอ่า แต่มันก็ตกนะครับเล่นนะแปลกดีฮะ คุณต้องอัพหัวใจให้เต็มนะครับถึงจะวิ่งนานได้เงินเยอะนะครับ โอเคคุณต้องมีคุกกี้รันอ่ะระดับ เอส นะ แล้วอัพเต็มนะครับโอ้ก็ได้วิ่งนานนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผู้เล่นเก่าจะโหดนะ ของโหดกว่าผมอีกนะ มันก็ได้หมื่นห้ามั้งเนี่ยผู้เล่นใหม่อ่ะเอ้ยผู้เล่นเก่านะครับพูดผิดนะครับ พูดเร็วก็ไม่ไม่ดีหน่อยฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ จะหนึ่งหมื่นแล้วครับก็หนึ่งหมื่นแล้วครับ ก็จะพูดทำไมบ้าป่ะนะฮะเล่นมุกกว่าโง่ๆอีกเงี้ย พูดกว่าก็ขอโทษนะครับ พูดคำไม่ค่อยดีหน่อยครับ เล่นมุกมุกเล่นเล่น <laughs> โอเค เฮีย เฮียอืม อ่า ใครเล่นตามผมนะครับเอ่อได้แน่นอนครับ สองหมื่นมั่งหมื่นเก้ามั่ง <laughs> ผมก็ไม่รู้ครับ เกี่ยวกับการเล่นนะฮะสมบัตินะ โอเค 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 บาดตูด โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยผู้ทำดามนะอ้าโทนมาแล้วครับหนึ่งที ก็ไม่เป็นไรครับอ่าโอเค นี่ครับ ทนนิดเดียวฮะเลือดน้อยด้วยตอนนั้นนะโอเค ตอนนี้ครับ อ่า ดูครับ ได้กี่บาทครับ ได้กี่บาท โจก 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 ต่อหมื่นนะครับ โอ้บอกแล้วครับ ได้สองหมื่นนะครับ <laughs> โอเคครับ อ๋อ แบตทั้งหมดแล้วครับสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ กล่องแรก กล่องสอง กล่องสาม โจก อ่า โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวบางคนถามทำไมไม่ใช่เอ่อสมบัติเอ่อของพวกนี้ครับ พอดีครับผมไม่ได้เลยครับ ดูครับ โอ้โห ผมได้อย่างอื่นนะครับโอ้โห ผมนี่น่าเครียดเลย ผมต้องมานั่งเก็บกล่องเก็บกล่อง โอ้โห เหนื่อยนะครับ แล้วดูคนอื่นครับ โอ้โห เขาได้ไปแล้วน่ะ โอ้โห ดูดิ สมบัติเขาดีกว่าผม แต่เขาเก็บน้อยกว่าผมอีกนะ นี่ครับผมก็ได้แล้ว โอ้โห ผมไม่ได้เลยอ่ะ ผมยังนั่งร้องอักอักอักเลยนะ <laughs> ในมุกอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคก็ได้สองหมื่นจริงครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ดูเริ่มใหม่ก็ได้ครับ อ่า การเล่นนะฮะ สมบัติก็อย่างนี้ครับ สมบัติก็ใครก็ได้เอาแบบเหรียญเยอะๆครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เงี้ย โอ้โห สบายแน่นอนครับเล่นอ่ะ ถ้าถ้าใครมี เอออันนี้นะครับ อ่า เนี่ย ถ้าใครมีสมบัติ อ่า นะ เหรียญนะ แล้วก็เอาไหนก็แทนไหน เอ่อ ไหนก็ได้ครับ อืม แล้วแต่ครับ ถ้าคุณไม่มีพวกเหรียญนะครับ ก็แทนแทนเข้าไป <laughs> เมื่อกี้ผมเก็บไปหมื่นหกใช่ไหม หมื่นหกใช่ไหม แต่ผมไม่ได้ ไม่ต้องมีตรงนี้ใช่ไหม ได้หมื่นหกแล้ว โอ้โห แค่วิ่งนะฮะ แค่วิ่งธรรมดานะครับ โอเค คุณต้องอัพหัวใจให้เต็มก่อนนะฮะ นี่ครับ หัวใจ แล้วก็ทุกกี่รันครับ เออนะ เอาให้เต็มนะครับ เออโอเคนะครับ ผมจะ อืม ถ้าไม่เต็มก็จะได้ตังค์น้อยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้หนึ่งหมื่นมั่งหมื่นห้ามั่งนะ ก็ยังดีครับ โอเคก็ถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามก็อะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวผมก็คลิปหน้าก็ทำคลิปแล้วก็คอยดูนะครับ โอเคก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โยโฮโฮ โยโฮโฮ เปิดเพลงนิดๆ อ๋อไม่เอาไม่มาแฮะ